วันนี้มาพบกับ Rutom Time เหมือนเดิม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น Mini World Block Art เย่เปิด episode ใหม่อีกแล้วนะทุกคน แล้ววันนี้จะมาเล่นอัปเดตใหม่ เล่นดูเล่นดู รู้สึกว่าจะมีอะไรอัปเดตใหม่มาด้วยนะทุกคน แต่จำไม่ได้ และนี่ก็จะเป็นบ้าน บ้านที่เขาให้มา ที่เขาให้มานะทุกคน เริ่มมาเขาก็จะให้บ้านเลยนะ แต่ว่า ผมก็จะไม่อยู่บ้านหลังนี้ เดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านแยกกัน โอเค โอเค ผมจะไปผมจะมีคนหลายประเภทเลยที่แบบว่า เขาแบบ เกิดมาใช่ไหม เกิดมาเขาก็จะเจอบ้าน มีมีมีสองสามประเภทหนึ่งประเภทที่แบบว่าเขาไม่อยู่บ้านหลังนี้สองอยู่ สาม เขาจะเขาก็จะทุบไม้ทุบทุกอย่าง เพื่อมาสร้างบ้านหลังใหม่ ใช่อ่ะ ผมเคยคิดที่จะทำอยู่นะ แต่ก็ไม่ทำ รู้ไหมทำไม ไม่รู้อ่ะ แค่ไม่อยากทำเฉยๆ โอเค เราจะไปเป็นมนุษย์ถ้ำหรือมนุษย์ใต้ดินกันนะครับทุกคน ไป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 หาที่สร้างบ้านกันดีกว่า quest เขาก็จะให้ขุดหิน เท่าไหร่นะสามก้อนเมื่อกี้เราขุดไปแล้วนะ ก็จะต่อต่อไปก็จะ ให้ทำ quest ตัดขอนไม้ ต่อไปให้ครับขวาน ขวานชั้นเยี่ยมชั้นยอด ไอ้ขวานดิ ต่อไปก็จะให้ตัดไม้ รู้สึกว่าสิ้นเปลืองนะทุกคน รู้สึกไหม ขวานเขาก็ให้มาแล้วอ่ะสิ้นเปลือง สิ้นเปลืองแต่ว่าไม่เป็นไร ขุดหิน ขุดหินมาก่อน เพื่อที่จะทำที่ขุดหิน ขุดหิน ทำที่ขุดหิน อะ แปลกไหม ไม่แปลกหรอกนะ อุ้ย ป่าลุงดิบ ป่า jungle อุ้ย ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะเกิดแถวๆนี้ เห็นไหมทุกคน ป่าดงดิบ ป่า jungle นะ เดี๋ยวซูมให้ดู นูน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  เห็นไหมทุกคน มันแบบ อื้อหือ ป่าอันตราย ทำไมตัดตัดไม้ไม่ได้อะ โอเคได้แล้ว เขาให้เราตัดไม้ ผมเกลียดไอ้ quest นี้ ไอ้ quest นี้จังเลย quest ใช่ไหม ไอ้ quest ที่แบบให้ครับ ไอ้ไม้แปรรูปนี้ก็ แล้วก็ให้เราสร้าง เกลียดไอ้ quest ไอ้ quest นี้ เราก็จะต้องวาง สิ้นเปลืองอ่ะ เปลืองทรัพยากร ต่อไปเลย ครับไอ้นี่มาก่อนเลย เพื่อที่จะสร้างบ้าน ไปกันทุกคน สร้างบ้านมนุษย์ถ้ำหรือมนุษย์ใต้ดินดี ติ๊กตอก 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 อืม ผมว่าเราน่าจะควรเป็นมนุษย์ถ้ำนะ เพราะว่า ไม่รู้อะ เลือกเป็นมนุษย์ถ้ำ ดีกือ มนุษย์ถ้ำกับมนุษย์ใต้ดินก็ไม่ต่างอะไรจากกัน โอ้โห อันตราย เป็นหลุม ใช่ไหม โอ้โห เห็นอะไรไหมทุกคน แร่เหล็กใช่ไหม นั่นนั่นนั่น ตรงนู้นตรงนู้นมีเหล็กด้วยทุกคน มีทองแดง วู้ ในอนาคต ในอนาคต ไอ้แร่นี่ ไอ้แร่อวกาศเนี่ย มนุษย์ถ้ำมนุษย์ใต้ดิน เอามนุษย์ใต้ดินละก่อนละกัน มนุษย์ถ้ำไว้ทีหลัง อืม ที่ทำเลสร้างบ้านดีๆก็จะเป็น ตรงนี้ไหม มีแหล่งน้ำด้วย เวลาทำฟาร์มก็จะง่ายดี เออ โอเค โอเค เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านตรงนี้แหละ ไก่ ใกล้ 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 ใกล้ป่าเลย ใกล้ป่าสีแดงเนี่ย ไอ้ป่าเขาเรียกว่าป่าอะไรนะ จะไม่ได้ช่างมันเถอะ อืม ทำเลที่ดีๆก็จะเป็นตรงนี้แหละ มั้ง มั้งนะ ในอนาคตเราก็จะถางป่าแถวนี้ให้ไปหมด ให้หมดไปเลย เวลาจะ เวลาเราขุดดินขุดอะไรเนี่ย มันแบบ มันมีค่า stamina ด้วยครับทุกคน ใช่ไหม ไอ้ ไอ้ค่า ไอ้ค่าหลอดอาหารอะ ค่าหลอดอาหารหรือกล้ามเนื้อ น่าจะกล้ามเนื้อแหละ นั่นแหละ มันแบบ เขาเรียกว่าไงนะ มันลดเร็วมาก เนี่ย มันลดเร็ว สร้างบ้านโครงประมาณไหนดี ประมาณ นี้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะไปหาต้นฝ้ายอะไรต่างๆก่อนนะทุกคน เพราะมันอันตรายกับค่ำคืนนี้ เราจะต้องนอน โอเค เราทำ quest ดาบก่อน ต่อไปให้ลุยกับสิ่งมีชีวิตอยู่ด้านนอกเต็ม ตัวอะไรก็ได้ใช่ไหม ให้เอาชนะ quest สู้ quest สู้ quest ให้ไปลุย แต่เราก็จะ แต่เราก็จะเรียกว่าไปจัดการกับสิ่งมีชีวิตนั่นแหละ ใครจะเรียกยังไงก็แล้วแต่นะทุกคน จะบอกวิธีการดูว่ากลางวันกลางคืนก็จะเป็น ใน minimap ทุกคนกดไปที่ minimap เลย ตรงนี้ครับทุกคน ตรงนี้เลยตรงนี้เลยมันบังอยู่แป๊บนึงนี่นี่นี่จะเป็นเวลากี่โมงกี่ยามนี่ทุกคนดูได้เลย วันที่หนึ่ง หวังว่ามันจะไม่เหมือน หวังว่าการเล่นในครั้งนี้ จะไม่เหมือน อี พี ที่ผ่านมานะ เพราะว่าแบบ map หายบ้างอะไรบ้างนะทุกคน ว่ารอบนี้ก็จะไม่เป็นหรอก มั้งนะ มุดถ้ำในครั้งนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวในรอบหน้าเราจะพาพาโปรดีมาเล่นด้วย เพื่อนเรานั่นเองใครที่ยังไม่รู้จัก ไปดูช่องอะไรเลย ชื่อช่องโปรดีลิสนะอัลต้าโปรดีลิส พิมพ์ได้เลยนะทุกคน ช่วงนี้ ก็จะไม่มีซีรีส์ อี พี เออลืมบอกไป อี พี ห้าของเราก็จะกำลังจะกำลังจะลงแล้วนะทุกคน ไปดูด้วย อี พี ห้าเราก็จะลงในอาทิตย์นี้แหละ กำลังอยู่ในขั้นการตัดต่ออยู่ อีกนิดเดียว ยังอยู่ในขั้นตอนการตัดต่ออยู่นะ ลุยกับสิ่งมีชีวิตเดี๋ยวเราสร้างบ้านกันไปก่อน ภาพเร็ว ไป โอเคนะทุกคน อ่ะ มันเสร็จแล้ว บ้านเราเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะไปลุยกับสิ่งมีชีวิต กันเลย เออ นี่ไง ตัวนี้เลย ตัวนี้ไม่มีประโยชน์อะไรกับเรามาก เดี๋ยวผมจะหาเวลาหาอาหารไหนเราจะกหาเป็นเอาหาปลาดีกว่านะทุกคน เราอยู่ใกล้แม่น้ำพอดี เพราะว่าอะไรหรอทำไมถึง เอ่อทำไมถึงไม่ล่าตรงนี้ไอ้พวกไก่อะไรโดโด้ยิ่งเนี่ย เพราะว่าไว้อนาคตเราจะทำฟาร์ม quest ต่อไปให้ทำให้ครับเพลิงติดไฟ ใช่ไหมพริกติดไฟ ทำไมต้องชื่อพริกด้วยนะ ครับนี่มาด้วย ที่เซฟ นี่บ้านเราเล็กไปไหมทุกคน ผมว่าไม่ไม่นะ น่าจะไม่เล็ก อุ้ยไม่มีดาว เก็บดาวก่อน ให้ดาว จุด save ของเรา ต่อไปให้ทำ ปาร์ตี้กองไฟ ค้ามาเลย วางตรงนี้ไปเลย แล้วก็ให้หยุดไฟ ปาร์ตี้กองไฟนี้ห้ามให้โดนฝน และก็ให้คบเพลิงนี่เหมือนกัน เพราะว่ามันจะดับอัปเดตใหม่ ต่อไปวิธีการทำโต๊ะครับ โต๊ะครับ ให้ใช้หินแปดก้อนไม่เป็นไรเรามีครับได้ นี่เลย ครับไปปุ๊ส ต่อไปให้ทำโต๊ะครับ ไม่ใช่ ให้ทำเตียงนอน เพราะว่าตอนนี้เราสามารถทำเตียงนอนได้แล้ว อุ้ยเราลืม เรายังไม่มีอันนี้ ปิ้งอาหารไปก่อนแล้วกัน อะไรเราไปหาหญ้ากำกันเลย มันเรียกว่าอะไรนะ พืชกำมือใช่ไหม ว่าจะพืชกำมือ น่าจะใช่แหละ ไปหากันยาวๆ เดี๋ยวนะรู้สึกว่ามันสามารถคราฟตรงนี้ได้อะ เราต้องการอีกห้าอัน อ่าขุดไปยาวๆ ออกไปดิเจ้าสิ่งมีชีวิต อีกอันหนึ่ง โอเค เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ไปครับเตียงนอนกันได้เลย เตียงนอนสำคัญ กับตอนนี้มาก quest ต่อไปให้วางแล้วก็นอนใช่ไหม ต้องวาง โอเคเรียบร้อย ต่อไปให้ทำอะไรอ่ะ เนื้อย่างหอมกุน เฮ้ยพ่อค้าเกิด นักผจญภัย แปลกดีนะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาเนื้อกันดีกว่า เนื้อเราก็ไม่อยู่ไกลที่ไหน ตัวนี้เลย และ สมัยก่อนมันชื่องัว งัว วันนี้อุ้ยน้องน่ารัก งั้นเราขอโทษนั่นนอน จะเป็นจริงๆ เออ damage ก็ไม่ได้แรง แรงนะ แต่ก่อนหนึ่ง damage เองนะ ดูดิ อือ อุ้ย เราได้เนื้อมาแล้ว ได้หนังมาด้วย หนังแห้ง หนังอ่อนเหรอ หนังแห้งอะไร หนังอ่อน ต่อไป quest เขาบอกให้เราย่าง เดี๋ยวเคลียร์ เดี๋ยวเราเคลียร์หญ้าแถวนี้ก่อน มันรก มันรกหลุม หลุมบ้านเรา เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในอนาคตเราก็จะมีขวานไทเทเนียม ของไทเทเนียมอะไรต่างๆ มันก็จะดีกว่านี้ อยู่อย่างนี้ไปก่อน อดทนไว้ก่อน ใช่ อดทนไว้ก่อน ผมว่านะ เราไม่ควรปักไฟด้านนอกรู้ไปทำไม มันสามารถแบบไอ้ไฟพวกนี้มันสามารถดับได้อะ เฮ้ย ทุกคนเห็นอันนั้นไหม เห็นไหม จุดวาร์ปอะทุกคน ในอนาคตเราก็จะมาวาร์ปไปสู้บอสกัน ในอนาคตเท่านั้นแหละ quest ต่อไปให้เรากินเนื้อย่าง กิน ต่อไปให้คว้าคราฟใช่ไหมไว้ เดี๋ยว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 เราไปตัด เดี๋ยวเราไปตัดไม้แถวนี้กันดีกว่า ไปตัดไม้แถวนี้ดีกว่าทุกคน ไม้แถวบ้าน เดี๋ยวเราจะเหลือบล็อกไม้แค่บล็อกเดียว เพราะว่าทำไม เพราะว่าไว้อนาคตให้เรามีขวานไทเทเนียมเราจะมาถางป่าแถวนี้กัน ในอนาคตย้ำ บาคราฟได้แล้ว ยังเหรอ หินสามก้อนหนึ่ง โอเค ต่อไปเขาก็จะให้เราขุดถ่าน ถ่านหาไม่ยาก บอกให้ไว้ก่อน ถ่านหาไม่ยากนะทุกคน ตรงนี้ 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 มา ตามมา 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 ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ ตอนที่สร้างบ้านก็จะเหลือถ่านอยู่ตรงนี้ เห็นไหมทุกคนเป็นไงเบื้องกับเอาชีวิตรอดแรงครั้งนี้ ทุกคนโปรดติดตามดูซีรีส์เราด้วยนะทุกคน เราต้องเอานี้ต่อคืนมาด้วย ต่อบ้านเรา โอเค เรายังไม่เราเรายังไม่มีประตูทางเข้าบ้านนะทุกคน อือฮึ อ่ะเดี๋ยวเรามาถ่าย ถ่ายรูปไปเป็นปกคลิปปกคลิปกันก่อน อ่ายิ้ม แคปหน้าจอนี่แหละเขาเรียก อ่ะทุกคน เป็นยังไงบ้างครับใน อี พี นี้ เดี๋ยวเราจะไปเอาชีวิตรอดกันใหม่ อี พี ต่อไป อี พี นี้พอแค่นี้กันก่อน เดี๋ยวเราไปพบกัน บ๊ายบาย